วัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนของผมนั่นเองครับ แล้วนี่ก็อยู่ เอ้า อยู่ไหนอะ
นี่ครับมาแล
อ๋อนี่เอง้นี่เอง
ว ผมชื่อต้องรักนะครับ
เขาชื่อว่าตั้งรักนะครับ
ฝากไปกดติดตามช่องผมด้วยครับ
ชื่อเขาชื่อช่องว่า
ต้องรัก
โอเคครับ
มาอุ้ยง่ายเว้ย้
โอ
โอ้ง่าย
วันนี้ก็จะมาเล่น Obby แต่ว่าคุณห้ามกระโดดเด็ดขาด
ใช่ครับ อาจจะแบบ ตายมันไม่มีกระดูกเลยนะครับ
อาจจะ เฮ้ยแต่มันก็
ไอวีนข้างหน้า
อาจจะ
โอ้โห
นี่ครับไม่มีกระโดดเลยนะ
ข้างหน้า
ไม่มีกระโดดเลยนะคุณ
ข้างหน้าโคตรยากคุณ
อันนี้ไม่มีกระโดดเลยนะ
ผ่านแล้วผมรอคุณผมรอยูโรก่อนนะครับ
โอเคผ่าน
ยากเกิน
ตรงนี้ก็ไม่ได้อะ โอเคไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่
อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ครับ เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยอ๋อนี่ไง
เอ้ย เอาเฮ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
เออนะ ไม่เป็นไร
เอา
เอาเฮ้ย แตก
แต่ผมตาย
ถ้าเป็นตอนแรกไม่ตายวะ
อะ โอ้อุ้ยอุ้ยมันเลื่อนรถมันเลื่อนรถมันเลื่อนรถ
ใช้เลือดรถจนเดียว
มันเลื่อนรถ เฉย เออแล้วก็ตายจริงครับ มันเลื่อนรถแล้วก็ตุยครับเลื่อนรถเลื่อนรถ
เฮ้ยเหลือง เอ้าเหลืองไม่ใช่
แล้วก็กระโดดไม่ได้ครับมันก็เลยลำบากไปหน่อย
เขียวแดง
ครับนี่
ดูรอผมด้วยสิครับ
อันนี้คือบันไดใช่ไหมอ่ะคือบันไดก็ขึ้นบันไดแค่นี้ครับมันก็เสียเลือดนิดนึงก็ได้
เนี่ยมันไม่สนุกเลยบ่ะมึงดูนะ
มาเลยครับ เฮ้ย
ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่
แต่ยูทูบเบอร์ไหนเขาอัดนะเฮ้ย ตรงนี้นี่หว่าสูตรโกงค่ะผมมีสูตร
ผมเล่นไปผมจะไปแมปอื่นนะฮะลงอะไรเสร็จแล้วก็ไปแมปอื่น เนาะ ถ่าย
โอเค
แบบไม่ต้องพักเลยก็ได้ปะถ่ายแบบไม่ต้องพักเลยก็ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากถ่ายอ่ะ
เอา ไว้วันอื่นบ้าง
เออวันนี้2คลิปวันนี้สอง
เฮ้ยเฮ้ย
กระดาษ
มันก็เสียเวลาดิ เพื่อนผมที่จริงผมอัดไป ใกล้จะเสร็จน่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้งแต่ว่า เพื่อนผมโทรแทรก
ใช่ครับก็เลยต้องเริ่มใหม่นะ
เพราะว่าถ้าเกิดออกเกม Roblox แล้วมันจะอยู่หน้า Roblox เลยนะครับ
ใช่ครับคือต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับ
ผมจะ
ถ้าเกิดผมเข้าแบบนั้นผมก็ต้องเข้าเริ่มใหม่แบบเริ่มใหม่แบบ
ถ่าย
reset ใหม่หมดเลยนะ
ผมจะถ่าย2ด่านนะครับวันละ2ด่านเนาะ
เอ้ยเฮ้ยพอ
เออวันละ2ด่านบอ
ด่านเดียวพอเดี๋ยวเพื่อนๆเขาเบื่อ
เบื่ออะไรล่ะ
เราก็เบื่อไงที่ต้องมานั่งรอกิ
ยูโรไหนอะ
ก็ขึ้นอยู่นี่ครับ เฮ้ยตรงนี้ ได้อยู่โอ้
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้โอ้โอ้ เสียเลือดนิดเดียวยังเสียเลือดนิดเดียวเสียเลือดนิดเดียว โอ้โห
แอบเข้าไปแบบไม่ต้องนี่เลยครับ แบบไม่ เรื่อย
ต่อไปล่ะ
เอา
เอา
ปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
เอา
แล้วก็ปึ๊บมานี่ ไม่ถูกหรอวะ
เฮ้ยผ่าน
ผ่านไปทำไม
นี่ครับเขามีให้ซื้อกระโดดแต่ผมไม่ซื้อครับ เพราะว่ายังไงเขาอาจจะหลอกคุณ
นี่ เออนี่199
199เขาหลอกคุณเอ้ยตามผู้หญิงคนนี้ไป เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาชิวมาก เฮ้ย เดี๋ยวรอต้องรักด้วยนะครับ เนี่ย
ไปเพื่อน
ผมว่ามันก็ไม่ยากมากเลยนะครับ
แต่มันไม่สนุกแบบ
ไม่ยากแต่มันไม่สนุก
ใช่ครับ
ไม่
มันไม่สนุกนะมันไม่สนุกมากเลย
ความ
คือแบบ
แต่ว่ายูทูบเบอร์หลายคนเขา cast กันไม่รู้ทำไมครับ
เฮ้ยแต่ว่าเล่น map คุณครูว่า map เนี้ยเสร็จอะ map คุณครูอะ
อืม
เออแบบคุณครูน่าเล่นนะเว้ยมันจะมีรถแข่งด้วย
โอเค โอ้ใช่จริงด้วย
มันมีรถแข่งคุณครูอะ
เราสลับกับตำรวจ <laughs> เราสลับกับตำรวจ
มานะครับเราจะมาแข่งกับครูเล็กกันนะครับ
เฮ้ย ชื่อของเรา ออน
เขาเรียกคือครู
ครูประจำชั้นของพวกเรา เฮ้ยเขาให้กระโดดลงไปอะ
ไม่อย่าเรียกกระโดดดิเรียกเดินเดินลงไป
ก็ไป เดินลงไป แล้วก็ตุย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
นี่ไงเทคนิคโอ้โห โคตรง่ายเลย
นี่ผมรู้คุณ มาตามผม
คุณรู้เหรอ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้ทางทะลุ
ไหน
เฮ้ย นี่ก็ขยายจออย่างนี้สิครับ
เออเขาไม่ขยายจอ
เฮ้ยผ่านจะผ่านด่านหนึ่งแล้ว อันนี้ไม่ได้เรียกโกงครับก็เขาสร้าง
เขาให้ซูมอะครับ
ก็เขาให้ซูมอะครับ เข้าใจไหมครับ
ปกติเขาจะไม่ให้ซูมนะ
ไม่ให้ซูมทุกแมปอะ
แต่เราเคยซูมนะ
มาถึงแล้วครับ
เราผมด้วยผมกำลังมา
มา เดี๋ยวไปรอต้องรักด่านต่อไปเลยนะครับ
มาแล้วครับ อ้าวเฮ้ยตก แบบ
โอเครอ
มาแล้วทุกคน
โอเคมาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันให้กระโดดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยลอยได้ ทุกคนลอยได้เนี่ย
เฮ้ย ลอยได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ดีหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
นี่
ทุกคนครับสรุปมันเดินได้นะครับเฮ้ยอันนี้ช้าจังอะ
ไม่ใช่อ๋อ คนดูดิมันเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่ว่าผมโดนเลเซอร์อะ2 ครั้งได้นะแต่ว่า ถ้าเกิด
3 ครั้งไม่ได้
3 ครั้งไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะตายทันทีครับ อ่ะนี่โอ้โห
โอ้ย
เอ้ย
พี่เด็ก
หลบก่อนหลบก่อน
ผมไม่หลบโอ้ยไปยิง
ไม่หลบคุณก็ตุยสิครับ อุ้ยตาย
ตายเหมือนกัน
ซึ่งโคตรยาก เฮ้ยเกือบตาย
เอ้าเฮ้ยทำไมเขาโดนแล้วไม่ตายวะผู้หญิงคนนั้นอะ
โอ้เฮ้ย เปิดโปร มั้ง โอ้ตายแน่
เนี่ยดูดิเขาไม่ตาย
เราไม่ตาย เอาผมแต่เราตาย
เอ้าแต่เราตายอ่ะเขาเปิดโบอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยดูดิเฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นคุณเป็นพยานได้นะเมื่อกี้คุณเห็นเมื่อกี้พวกคุณเห็นนะใช่ไหม
ใช่ครับผมเห็นนะครับเขาเปิดโบ
เมื่อกี้เห็นจังๆเลยเห็นเต็มตาเลย
คือแบบเขาผ่านไปเลยอ่ะ
คือแบบทะลุไปเลยอ่ะ
เลือดเขาก็ไม่ลดนะ
ดี แต่อันเนี้ยโดนแล้วตุยอ่ะเฮ้ยอ๋อเขาซื้อลูกโป่งเขาซื้อลูกโป่ง
อ๋อเลยไม่ตายใช่ไหม
ใช่ เออตาย
คุณผ่านยัง
ยังไม่ผ่าน
เฮ้ยเอ้า
โอ้ แต่ผู้หญิงคนนั้นพวกคุณเห็นนะคุณถ้าเกิดใคร ไม่เห็นลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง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  มาเร็วมาเร็วเอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ยอันนี้เขามากลับมา ว้ายตายไปเลย
ตายตายตาย จะผ่านไหมจะผ่านไหมผ่านแล้
ผ่านแล้ว เฮ้ย
ว
ยากกว่าอันนี้
ยากตรงไหน
อ๋อมันเลยได้อ้าวเฮ้ย
เอาเอ้ย
ไม่ได้ พี่ทำไมยูโรสมจริงกว่ากู
เขา อ๋อคุณไม่ได้ปรับกราฟิกไง
ปรับไงอะ
แต่ที่จริงผมปรับแค่ขีดเดียว เอา นี่ไงกราฟิก
ไหนปรับไงไหนปรับให้หน่อยดิ
โอเค มาเดี๋ยวผมปรับกราฟิกให้ต้องรักก่อนครับ
ทุกคนครับทุกคนครับเอ้ยอย่ายังอะไรทุกคน
โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย
ว้าว สวยเกิน
โอเคครับทุก
สวยมากเลยอ่ะ
คนครับผมก็จะไม่รอแล้วนะครับ
เอาเวนตาย เอ้ยรอผมด้วยสิครับคุณ
ผมว่าจะไม่รอต้องรักแล้วนะครับเพราะว่าต้องรักมัวแต่อึ้งกับความสวยของกราฟิกนะครับ
อึ้ง เขาเรียกว่าอึ้งเหรอ
เออแล้วตรงเนี้ยโอ้
เอาเฮ้ยไม่บอกผมล่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ให้มากเลย
ที่จริงหยุดอยู่กับที่ก็ได้นะโอ้โห อ๋อไปเดี๋ยวสกอบกบคนกิบดี
ยูโรไหนอะ
ผมผ่านแล้วจ้าเฮ้ยรอที่เดิมดีกว่า มารอต้องรักกันนะครับ
กราฟิกสวยมากเลยเพื่อนเพื่อนเอามาจากไหนวะ
ผมเห็นครับ
โดดไม่ได้ด้วย
แล้วใน Brookhaven เขาถ้าเกิดปรับกราฟิกแบบสูงสุดอาจจะมีเห็น อาจจะเห็นน้ำแบบใสใสสะอาดเลย
จริงดิ
ใช่หมุนวงล้อด้วยไม่ให้หมุนวงล้อด้วยนะ
ผมวงล้อ
เดี๋ยวตรงนี้เฮ้ยหมุนเอ็งหมุนได้แล้วอ่ะ เรายังหมุนไม่ได้เลย เฮ้ยมา
เฮ้ยจะได้เลยวะ เนี่ยทรงผมต่อทวิโด
ชนะ obby ชนะ obby เพื่อปลดล็อกฟรี
อ๋อชนะพี่ก่อน
มันต้องชนะ obby ก่อนโอเคมาทุกคน
มาทุกคน
เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ชนะเพื่อหมุนวงล้อเลยนะครับ
ครับแล้วก็จะไปเล่นด่านคุณครูคุณเล็กนะครับ
ไม่เดี๋ยวเราจะลองให้หมดเลยครับ
แล้วก็จะไปด่านครูเล็กนะครับ ด่านครูเล็ก เอ้ยเกือบตก
เราเดี๋ยว
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนสูงมากเลยนะครับทุกคน
ตอนนี้ครับผมยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้เริ่มเวียนหัวแล้ว มาขอดูดิ
<laughs> เป็นหัวตัวจริง
โอ้โห โอเคครับมาทุกคน
นะครับ
ตอนนี้จะไม่เห็น
ต้องละ
ต้องละครับเพราะว่าต้องละอยู่ข้างบนนู่นนะครับ
ถึงแล้วครับทุกคนจะรอยูโรอยู่ข้างบนนะ ดูดิไปยูโรใกล้ถึงแล้ว
เย่ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ถึงแล้ว
ไม่มีจุด save ด้วยนะ
ไม่มีจุด save ต้องไป save ตรงนั้น
ไป
ถ้าเกิดตกคือต้องไปเริ่มใหม่
ใช่ครับ
หรือไม่ก็คุณตุย
อุ้ยเอาไหมอันนี้ไม่ที่ save นะ
โอเค ผมนึกว่าชนะด่านเดียว
ไป นี่สีฟ้าเพื่อนสีฟ้า
โอเคสูตรโกงผมมีสูตรอยู่ผมมีสูตร
สูตรนี่สูตรโกง ต้องแบนนะ
สูตรโกงอะไรเล่าเรา
สีแดงสีแดง
แต่เราไม่ได้เปิดโปรไงเขียว
เขียว
เราเร็วจังอ่ะ
ไอเวน
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ฟ้าแดง ฟ้า
ฟ้าอันนี้อันสุดท้ายฟ้า
ฟ้าแดง เขียวก็ต้องจบที่สีฟ้าสิ
นี่ครับตอนนี้มีนูบกำลังจะกินผมนะครับฟันเหลืองมาก
ไหนวะ โอ้เหลืองก่อยเลย
หนังเหลืองมากโอ้เฮ้ย
เฮ้ยตก
เอาเมื่อกี้นึกว่าจะเห็นกระเพาะ
เออเหมือนกันเลย
เอา
นึกว่าจะไปเข้าที่ขี้แล้ว
ไม่ตก เหมือนบางเหมือนหลายๆแมปอะ
ใช่ครับ ปกติเข้าปากคนก็ต้องไปโผล่ที่ลำไส้แล้วก็ขี้แล้วตูด
ก็ลำไส้นั่นแหละครับพี่
เออลำไส้ครับลำไส้คือแบบมันน่ากลัวมันจะมีอาหารด้วยนะทุกคนอุ้ยน้ำก็ใส
เฮ้ยน้ำใส หรือว่าเราไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ปรับกราฟิกเต็มจอโอ้โห
อ้าว ไม่ได้ปรับ
โอ้
เงียบเอ้า
เฮ้ย ดูว่าอันนี้มันสะท้อน เอาเฮ้ยแต่ในแบบ Brookhaven มันจะสวยน้ำมันจะสวยกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยวนะ
สวยมาก ไม่สวยมาก
อันนี้สายอันนี้สวยมากเลย
ใครของใคร
คุณอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหก็เจ้าอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันฉลาม
ปากฉลาม
โอ้ยแม่
อันนี้ขี้ฉลาม
เออ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน
นี่ใครวะใครอ่ะเอ็งกดติดตามอ่ะ
อันนั้นยอมรับมันจะเป็นการเป็น
เอ้าเขาก็เองด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขาแค่ขอเพิ่มเพื่อนเฉยๆอัน
เพื่อนเองด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าผมกดยอมรับไปงั้นแหละเพราะว่าเพื่อนผมเต็ม ตอนนี้นะครับต้องรักก็เพิ่งอาจจะเพิ่งเล่น Roblox ใหม่ๆครับก็เลยอาจจะยังไม่รู้ครับแต่ว่าเขาเติมไปแล้วนะครับ ก็ดูเสื้อที่เขาใส่สิครับเดี๋ยวคุณหยุดก่อนดูเสื้อที่เขาใส่ กับเสื้อที่ผมใส่ ดูเสื้อผมดิ Attack on Titan เสื้อเขาเสื้ออะไรครับบอกหน่อย
เสื้อดอนนะ
อ่ะเสื้อดอนครับ
มันเหมือนเสื้อดอนแต่ไม่ใช่เสื้อดอน
แต่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งมาต่อยกันนะครับ
ใช่ครับอย่า
มันแค่เกมครับมันแค่เกมนะครับ
คนในเกมอย่ามากวนตีนเลยนะผมบอกเลย
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามไปตาล
ซอบในสบายอย่าให้รู้เลยกด
ให้ชาวบ้านอย่าให้รู้ได้ผัวฝรั่ง
หยุดคนดูเขา รำคาญ
จังนั้นมองจนจะอายไม่ยายเขาใช่
เฮ้ย หยุดเลยเพื่อนหยุดเฮ้ยอันนี้ง่ายมากเลยอ่ะ
อันนี้โคตรง่ายโคตรง่ายทุกคนง่ายมาก ง่ายมาก
และพอเล่นจริงโคตรยาก
แต่อันนี้ยังง่ายอยู่นะผมว่า
ง่ายอยู่นะแต่เนี้ยเริ่มยากแล้วเฮ้ยกระโดดด้วยแฮมเบอร์รีน
แทมเบอรีนไหนขอดูดิเฮ้ยแป๊บนึงใกล้จบแล้วเหรอ
ใช่ใกล้จบแล้วมั้ง
ใกล้จบแล้ว
เฮ้ยใกล้จบแล้ว
เฮ้ยใกล้จบแล้ว
ได้หมุนแล้วจะได้หมุนจะได้เสื้อผ้าแล้วเพื่อน
แกได้หมุนแล้วเพื่อน
ได้เสื้อผ้าดูดิ
ซอยซอยลงแต่แต่เนาะ
ขอให้ได้ไอ้ปีกนั่นน่ะปีกไอ้สีดำๆอ่ะ
เออเราอยากได้
จะอยากได้ปีกว่ะ
เราอยากได้ปีกอะ
มันสวยมากเลย
เพื่อนผมเคยใส่เพื่อนผมใส่คนนึงนะเตชินเตชิน
ใช่เตชินเหรอใช่เหรอ
ใช่เตชินทุกอาจจะไม่รู้จักครับ แต่ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้มาบ้านผมครับผมจะพาให้รู้จักกับเตชิน
และผมก็ด้วยนะครับ เนี่ย199เนี่ยถ้าซื้อกระโดดอ่ะเขาหลอกเราอ่ะ
เขาหลอกเขาอาจจะหลอกก็ได้นะครับ
หลอกมากเลยครับ
งั้นใครมี Robux นะครับช่วยทดลองด้วยการซื้อกระโดดหน่อยนะครับมาดูกันว่าจะได้กระโดดได้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ชื่อช่องอะไรบอกด้วยนะครับผมจะไปดู
ได้ครับ หรือไม่
ผมจะไปดูว่าคนโดน
ก็บอกใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ
ว่าได้ไหมใช่ครับบอกใต้คอมเมนต์ครับ
บอกใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ากระโดดได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
นี่ไงได้ ไปแล้วขึ้นแล้ว
ความฝัน อยู่ไม่ไกลครับความฝัน เฮ้ยอยู่ติธรรม
เราขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอยู่
ยุติธรรมดีอ่ะยุติธรรม
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
ชนะแล้ว
โอ้ย โอเค
ชนะแล้วเพื่อน
หมุนได้ยังลองหมุนดิ หมุนดิหมุนดิ
ไม่ให้หมุนฟรี
เฮ้ยหมุนได้
เอาเดี๋ยวค่อยหมุนกับยูโรกัน
ได้หมดเลย โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ โอ้โอ้โอ้เกือบเหยียบไปแล้ว เฮ้ยทำไมผมมันติดเนี่ยติด
ยูโรไหน
หรือว่าจะลองเสี่ยงดูไม่ลอง ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ผ่านเดินผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยมันเลือดผมก็ลดนะสิ
เฮ้ยหมุนฟรี
ยังไม่ผ่านโอ้ยคุณเนี่ยมาแต่ชวนผมคุยเนี่ย
ขอโทษทีครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ได้
ไม่ต้องรีบค่ะทุกคน
เฮ้ยเกือบตกไปแล้วเมื่อกี้นี้ หมุนกล้องไม่ได้
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ข้างล่างนะครับ
แล้วสรุปทิ้งได้ไหม
ทิ้งไง
ใช่ครับเพื่อนผมสามารถทิ้งไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มาเร็วครับทุกคน
มาแล้ว
มาหมุนตรงนี้เลย หันหน้าเข้าผู้ชมด้วย
โอเคหันหน้ามาตรงนี้ หนึ่งไป เอา
เฮ้ย
เอา ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ โอเคมาเดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อกันเลยนะครับ
ครับ
กดหมุน
หมุน
ได้อะไรครับได้อะไรครับ เฮ้ยได้อะไรโอ้โอ้เสื้อ
เฮ้ยโอ้เสื้อสูทโอ้กางเกง
เฮ้ย มันก็เท่ไหม
สูทโลวะก็
ตกลงก็ได้ตกลง
ต้องกด
ต้องรออีก1 นาทีครับเพราะงั้นเดี๋ยวรอกันอีก1 นาทีนะครับ
ตกลงอะ
กดตกลงเลย
ซื้อ item
ตกลงตกลง อ่ะเดี๋ยวเรามารอกันอีก1 นาทีกว่า
1 นาที 35
เอ้ยหรือว่าจะจบคลิปเลย
ไม่จบอะรอดีกว่าครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวตัดภาพไปเลย
ตัดภาพไปเลยครับ
นะครับ ได้เวลาหมุนอีกรอบครับ
ปีกครับปีก
ปีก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 
โอ้ยหมวก
หมวก กางเกง
ต้องรออีกกี่นาทีวะ
รอกันอีก1 นาทีครับ เราตัดภาพไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับไปสุ่มอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ
มา มา
ขอปีกเธอปีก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 
โอ้ยไม่ได้
กางเกง
รออีก1 นาทีนะครับ เหมือนเดิม
1 นาทีครับเหมือนเดิมครับ
เด้งกิ่ง
โอเคครับมาได้เวลาสุ่มเพิ่ม
ไป
ปีกปีกปี
ปีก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 
ปีก
เอ้ยโอ้ยอีเดียว
โห
คือมันมีการได้ซ้ำมาเว้ย
ได้ซ้ำโคตรบ่อยอ่ะทุกคน
เฮ้ยเหลืออีก1 วิ
งั้นจบคลิปได้ไหม
ไม่เอาให้ได้ปีกก่อนนะทุกคน
เอาให้ได้ปีกเดียวโอเคหมุนนะครับทุกคนสูตร
ปีกปีกโอ้ยเหมือนเดิม
ปีกครับปีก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 ไปเลยปีกปีก
โอ้ย
นิดเดียวอ่ะ
เหมือนเดิม ไปรออีก1 นาที
พอขอร้องเหนื่อย โอเคนะครับ ได้เลยครับ ปิดเสียงปิดเสียง ปิด
โอ้ย
นิดเดียวอ่ะทุกคนนิดเดียว
มาซูมสูดสูด
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง Euro Channel แล้วก็ช่อง
ต้องรัก
ใช่ครับไปฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องนะครับบ๊ายบายไปแล้ว อย่าเพิ่งออก
ออกไปแล้วอ่ะ ออกไปแล้ว